มันคา มันคา เอาปล่อยลง ตามกัน แม่ง มันบ่ลง บ่ลง ตัวใหญ่หลาย คาแนวปล่อยลงเลยบาด เอา เอา ดันกันลงแล้ว ครับ หลายเที่ยวแล้ว อัดลง เช้าแลงมื้อนี้ เอามาลงทางพี้ เอามาลงทางศาลพระภูมิ นั่น เห็นบ่ครับพี่น้องครับ อัดให้เห็นทุกขั้นตอนเลย นี่ เอาตัวอยู่นอนพื้นน่ะ งัดขึ้นมาก่อนมันสิตาย สิตาย เขี่ยขึ้นมา แมตช์นี้อาจสิโตปลามีหน่อยโต แต่ว่าน้ำหนักมันได้ครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ครับ ครับ เอาทดแทนตันนี่ได้ แต่ว่าจำนวนโตอาจสิน้อยกว่าเก่าครับ โอ้ บักใหญ่ครับ เอา งัดขึ้นมานี่ ตัวนี้ ได้ตัว พี่ เอามาลงทางพี้ ศาลตะปูนี่ เพิ่นบอกว่าผู้ใดบนไว้ก็ให้ น้ำแดงนี่ให้เอาขวดใหญ่ไว้ซั่น ห้ามเปิด <laughs> ห้ามเปิดขวดครับ ห้ามเปิดขวด เดี๋ยวตะปูมันสิเปิดกินเองครับ ตะปูมันสิเปิดกินเองดอก ผู้นั้นก็เอามาบนบาน ผู้นี้ก็เอามาบนบานครับ เป็น 10 โลแล้ว เล่นปลาใหญ่กับตัวนี้เรา มีแต่ตัวใหญ่ เอาของใหญ่มาสู้กับโลดงวดนี้ บ่ได้รับรางวัล บ่ได้รางวัลก็ได้ความมัน <laughs> ปุ่น ปุ่น อุ้ม โอ้ย เอา มันตายมันยังสิฟูดอก แกมัดมือนี่ก็ได้ เอา เอาขึ้นรถสายนั่นน่ะ เอาสายออกซิเจนออกเลย สายออกซิเจนมันของเกะกะ ปุ่น หวาน อ๋อ ปุ่น เอาลง เที่ยวหนึ่งบ่ได้พอ 50 ตัว ได้ถึงบ่ มันตัวใหญ่
ข้างนั้นดู
ไป ลอยไปพุ้น อย่าลืมครับ มื้อวันที่ 1 นี่ครับ ต้นเดือนครับ ต้นเดือนอาทิตย์ที่ 1 ครับ อาทิตย์แรกของเดือน ครับ วันที่ 1 กันยา มาม่วนนำกันครับ มันต้องกินละ ปลา มันต้องกินละ
ลงในถังเลย
อ๋อ ครับ เบิ่งบ่อยามมื้อแลงกันน่ะ งามบ่น่ะ <laughs> งามบ่
โอ้ ปลาตัวนี้งามกว่าบ่ลูกเอ้ย ตัวอ้วน
ฮะ โอ้ ยังอีก เนี่ยแม่มันใหญ่ติ โอ้ คน โอ้ ให้มึงยังเด้อ มึงจะตายเด้อ ลงไป บ่มีคำว่าตัดต่อไปนี่ ปลาใหญ่ เนี่ย โอ้ย มันยังใกล้สิตาย ยังเฮ็ดให้มันหลุดมืออยู่เว้ย
ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว
เอา หมดแล้วติ เออ เอา พี่น้องครับ อย่าลืมครับ มาครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่ง ลงปลา เพื่อรอรับพี่น้องครับ
นี่ๆ หันมานี่
แม่นบ่ได้ นี่ อ๋อ นี่ ปลาตัวนี้ก็บ่แม่นย่อยๆ นี่ อ๋อ ต้น ครับ บ่ธรรมดาครับ ครับ ว่าลงก็ลงครับ บ่หลอกลวงครับ สิหลอกจั่งใดบ่ทันตายเป็นผีแหม <laughs> มา มาครับ ครับ มีหม่องลงสองหม่อง นี่หม่องหนึ่งครับ สิถ่ายทำให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ว่าเฮาเอาลงจริงหรือเอาลงปลอมครับ เอาลงอีหลีครับ แต่ว่าสิกินเบ็ดบ่กิน มันเป็นเรื่องของปลา <laughs> จบ